สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล สิพามากิน ทอดขาไก่จ้ากับตำบักหุ่งได้เห็ดมาแต่ว่าท่านได้แกงซ้ำหิวข้าวก่อนพี่น้องจ้าทั้งเห็ดปวกกับปันนี่เห็ดกอกับปันนั่น <laughs> โอ้ยบ่มีหนหม่องที่วางพี่น้องเอ้ยผักก็ได้ไว้ข้างล่างพี่ละผักเนาะแต่ว่ามันเหลี่ยมตาปะเนาะเข่าพี่น้องมามามากินน้ำกันแล้วมากินรวดเจ้าก็ได้มานี่เป็นจังที่ได้อืมกินน้ำกันกินกับแม่สีคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อปิตาเพชรคักเงียบปึงปึ๊ดปึง
นี่ซะ ปุ่นปุ่นบักเขียไม่ประมาณแต่แซ่บ
บนแค่นี้ อืมแซ่บอยู่เพราะว่ามันอยาก <laughs> มันหิวมึงทุ่งเผ็ดบ่
บ่
โอเคเนาะเป็นพริกกระป๋องซื้อเพิ่นผักก็ไว้ข้างล่างมีหมองอันว่างพี่น้องลืมหดผ้าเช็ดหน้าเอาไม่ค่อยแน่เอา
นี่บ่
อือ <laughs> ผ้าพื้นเก่าล่ะ <laughs> เหี่ยไหลสะสะพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกมื้อนี้แต่ว่าหั่นคืนตกอยู่เด้เนาะ
อืมลูกบ่แห้ง
คืนตกอยู่หั่นบ่แห้งโอ้แต่ว่าคันตกมื้อนี้บ่ไหวเด้นี่เขาสิบ่งามค่อยว่าเนาะ
ยกขึ้น
เอาเถอะเขาใส่แล้วถึงหลังเอ้ยทำกันคุยกันจักหน่อยมื้อนี้บ่คำปั่นวันเลยเยอะแม่นบ่บ่คำเลยเนาะวันคำค่ะก็ลืม
นี่มันบ่ายสอง
อืมวันคำปั่นนี่บ่คำคนนี้เนาะ
อืม
โอ้ยเห็นเพื่อนไปเว้ยแห้งพ่อแห้งไปละคนแล้วคนก็ย่างซ่าๆก็ก็อุ้มเตะอุ้มเตะ เดี๋ยวหนูแล้วยางอย่างบ่บ่เห็นมาเสีย บ่เห็นมาหา แต่ก็เรายางมากเลยดิ เราสิขันมาติ
อืม มันนอนเบิ่งโทรศัพท์
เราอยากนอนอือเราติดเราติดหนังพันแล้วว่ะ
อืม
เดี๋ยวจะแบบเนี่ย อืม มาเลย เกียบผู้เจ้ากอง อันมือเจ้าจับไว้นั่นบ่
ใช่ล่ะ
โทรศัพท์
โอ้เพีย
เออเป็นจังฟังเดี๋ยว ลืมเสียบไม้พี่น้อง ขอโทษขออภัย ไม่อย่างกับตัวใจยางเราฟังเบิด
นี่บอก เอาไป อีเตี้ยบอกว่า มันจะเอาใส่ละกูบอกเลย
หัวมัน ไปเอาอีกแค่
แล้วพวกอีกอ่ะ
มันเอามาเนี่ยมันขูด
อืม เข้ามาจะส่งดงกัน
เขาไปเบิ่งแล้ว
อืม
พ่อสูบลูกนี่ล่ะ
ว้าย
ดำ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 หลายกว่า
อืม
เรื่องเฮ็ดปวกพี่น้อง โอ้ยส่งยากอย่าง ว่าที่อื่นมากินตำบักหุ่ง ว่า สิแกงเฮ็ดไปส่งยายแดงข่อยเลยบ่ชวน
สูตรได้หลายค่ะ
ยามมีธุระ
เต็มเต็มผ้าขาวมันบอก
หาแน่น้อยมันบ่เอาเด้มันสิหาของเบิดเอาแต่ขาปูมัน
อืม
เอาไปเอา มันเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้วมันไปนั่นหั่น โตเลี้ยงเฮ็ดปวกพี่น้องจ้า เพิ่นได้อะลูกหลานน่ะได้ ผู้ขาก็ได้เห็นบ่หลายปานใด ไม่ก่อหลาย ไอ้ดอกงาม ไปถึงจังหวัดเพิ่งตายมั้งแซ่บมันหลวงยุ่งจ้ะจิ บ้าน ปี๊ดๆน่ะ
แม่น
ข้อยจื่อรถเพิ่นได้อยู่แต่ว่าข้อยบ้านเพิ่น มากับหมู่ เจ้าคือว่าบ่ผิดข้อยว่าผิดคัก
อันใด ตำหุ่ง
ข้อย อือ ก็แม่นข้อยเป็นจั่งใดข้อยไปกินอิหยัง ถ้าเขาเจ้าว่าผิดว่า อันซ้ำเหนือ ซ่อมรถจักหน่อยเขาอีแม่เนาะ เอาเห็นมันแหล่ๆข้อยก็กำใส่ซะ น้ำตาไหลสะๆพี่น้องจ๋า <laughs> สมน้ำหน้าข้อยบ่ <laughs> แต่ว่าแซ่บ เอากินเผ็ดๆมันแซ่บตำบักหุ่ง เอาลืมกินไก่ ไก่มันสีงาม <laughs> คันแม่นข้อยทอดงามกว่านี้อยู่ แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดแดงจักหน่อยอะ
ไผก็เป็นผู้เฮ็ด
เป็นหยัง
อืม ไฟแห้งตัว
เพิ่นอืม ย้านมันทอดกระทะนั่นอยู่มันเร่งไฟ
บ่อ่อนไฟ
อืม ทอดให้แดงจุ่มกุ้มกันเลยจ้ะ ทอดไฟอ่อนนี่ทอดไฟแก่เนาะ ผู้ชายคือว่าล่ะติ เอาน้ำหลาน หลานก็จะกินบ่กินข้าวแล้ว กินแต่น้ำโค้ก แล้วก็ห้ามห้าม ไปกินได้เด้อน้ำโค้ก มันกัดใส่เลย เขาก็บ่เชื่อตั่ว เขาก็กินคือเก่า <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะ เคี้ยวกินได้แต่ในล่ะพี่น้องเอ้ย แข้วมีก็เหียนเหียน หักเบิดแล้ว แต่ว่าหั้นแซ่บอยู่ แต่ว่าสิแกงเห็ดปวกจั่งใดแต่ว่าหิวข้าว <laughs> แล้วมันสิแกง <laughs> ว่าสิสุดกับผมแนวซั่น เห็นมีแนวกินแล้ว บ่เฮ็ดซ้ำ มันจะแกง แกเต้นเนาะ เดี๋ยวไว้ก่อน
แกงแก๊สแต่ว่าร้านแล้วมันบ่ยาก
กินสมัยใกล้ ไปจ้งไว้เลยล่ะ เนาะอืม อืมเครื่องโลนึงเนาะ มันสิกินเบิด ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย จุบหน่อไม้กับปานนั่นนี่เด้อ จุบหน่อไม้กับปานนั่น เต็มอยู่
สดแต่มาขึ้น
มึงใส่กินบ้านแล้ว เศร้า เอาเปิดเนาะ มีรู้หลาย แต่ว่าหมกบ่เปิดแล้วว่า แต่ว่าอัน ซุปนี่ กินแค่เดียว ก็พอแล้ว แค่อยากมันบ่
มัน
บ่ สีคือกัน แต่กินบ่เผ็ดเลย พริกกระป๋อง
อืม
<laughs> เป็นหัวใช่หรอวะ
อยากเขา
<laughs> หัวคนหมาพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเว้าแล้ว
เว้ามั่งเนี่ย บอกเลขมึงดู
เนาะ
อาสิบอกเลข
บอกเลขเป็นก็สิใครอยู่เด้
ขังแม่ไว้ในเฮียนพุ่นคนสิเห็น
โอ้ยแห่มาซื้อบัตรนี่เด้
มันอยาก อืมมันอยากหยังบาดซื้อไม่มันกินทอดหมูทอดไก่
อืมบัตรใส่เนื้อบ่ติ บ่เออผู้เอามาให้เลยเนาะ
ย้ายบ่ว่า
ผู้นั้นก็ถือผู้นี้ก็ถือ
พ่อก็ซื้อไปใหญ่ไปกิน
เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็นเฮา เฮ็ดกับพี่น้องจ้าแซ่บก็แซ่บ
ยำถึงเบิ่งปากเดียว
นี่อ้อมลงคุ้งไปติ ยามใดก็แซ่บยามนั้นบ่ยามกินข้าว
ลงไปน้ำมือจอยอยู่สิ
อืมจังว่าก็นับมื้อจ้อย มันสิแปดสิบหรือบ่
จอยแปดสิบ
อืมจ้อยแปดสิบ สวัสดีจ้าคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนได้จ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ส้มใหม่ เจอกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ